สวัสดีอีกคลิปหนึ่งวัด สังกัดรัตนคีรีอุทัยธานีครับมาดูอุทัยธานี ตอนเช้าๆสายๆเมืองอุทัย มา
ไม่ได้ ดูแมว ขึ้นได้เลย
เมือง
กลัวมันลื่น
เมืองอุทัย โอ้แม่น้ำสแกกัง ครับ ในวัดสังกัด คีรีหรือเขาสแกกังบรรยากาศ มาถึงเพชรอุทัยแล้วก็ต้องมาที่นี่ วัด เขาสแกกัง ชิดตึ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 ด เอารถป่ะ เอารถป่ะ เออ เดี๋ยวฉันนี่ก็เดี๋ยว เขาก็ไม่ให้เอารถขึ้น เขาไม่ให้รถขึ้นดู เฮ้ยไม่ได้พูดเลย
เราไม่ได้บอกว่ารถใหญ่ บอกว่ารถนั่นแหละ
เออก็บอกให้เอาขึ้นมาไม่รถเอาเปล่า ไกลเลย ที่จะบ่นเหนื่อย ล็อกไม่ได้ล็อกเดี๋ยวนะ
เหนื่อยก็คนเอา จะไปได้บุญเยอะ
อืม อืม
แต่ไม่ค่อยมีคนร้านค้าอยู่
อืมเขาไม่ใช่คนจะมาเที่ยวแหละตอนนี้นะ
อืม
สถานที่ อืมใครจุดธูปแล้ว บรรยากาศเมืองอุทัยธานีโอ้หมอกหรือพีเอ็มวะ
เออ เอทีเอ็มก็เหลือที่หมอกมั้ง
หมอกอะไรเนี่ยคุณ
วันนี้ก็
ผมหมอกควัน หมอกควันพีเอ็มเขา บรรยากาศ วัด วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม ห้ามปักธูป พระครูธรรม โกศล เอ่อครับเมืองเพชรบุรีดูเอ้ยอุทัยธานี บรรยากาศบนเขาสแกกัง อืม อืม ทางขึ้นลง บัน จี้จี้จี้เรามาดูว้าวๆตรงนี้ดีกว่า เขาสแกกลาง ว้าวว้าวว้าวดูกัน บรรยากาศ อืม ดืดดืดดืดเมืองอุทัยธานีมีประมาณนี้ อืม อุ้ย นี่เนี่ยฝุ่น พี เอ็ม หรือฝุ่นอะไรเนี่ยเมืองอุทัย นี่ครับอุทัยธานีเมือง เล็กๆสงบไปแฝงไปด้วย ความสวยงาม บ้านเมืองเก่า ลงจากแยกไปวัดสังกัด นู่นแม่น้ำสแกกัง วัด ดูครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะ นะโมพุทธายะพุทธ พุทธพุทธการมานีนวการสีหนัน พุทธ ปริ อหังวัฏมิสัพพโทพุทธาธัมมาสัง ฆ สาธุ นี่ครับผม บรรยากาศทั่วไป อืม อืมเขตเขาสแกกัง เออ <laughs> เขาสแกกังครับผม เราขึ้นมา อันหนึ่งละ อืมอันนี้ครับ เขาสแกกัง เดินมาพระสังกัจจาย สาธุ เข้ามาไหว้พระในโบสถ์ก่อน นี่ครับเขาสะแกกรัง เมืองอุทัย อืม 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 เราก็ไหว้พระ เฮ้ยนี่เหรอ ไม่ใช่นะ พระประธาน เดี๋ยวดูก่อนพระ มีอะไรไหมสมเด็จมหาพุทธานุญาณ อืม อืม อีกฝากหนึ่งครับผม อุทัยธานีเมืองทอง อีกด้านหนึ่งของเขา ถ้าวันนี้หมอก พี เอ็ม หรือหมอก ฝุ่นเผาป่า โอ้โห ครับไป เข้า กราบพระเลย อืม รอยพระพุทธบาท บรรยากาศข้างใน มาครับ ระฆัง ระฆัง ร้อยปี ระฆังสมัยรัชกาลที่ห้า ระฆังสร้างในรัชกาลที่ห้าร้อยปีโอ้โห วัด ตีหน่อย หนึ่งข้างหลัง วัดสังกัด อืมนี่พระประธาน อายุ สิบขั้นลงนี่ครับผม ขึ้นมานี่ บรรยากาศ พระคู่เมืองอุทัย ลูกขอถูกวันที่หนึ่งด้วยครับผมสาธุ